คุณครับ
ฮัลโหล เอ่อใครจะอู้ต่อเดี๋ยวผมขออนุญาตอู้ก่อนนะครับ ครับผมนมัสการหลวงพ่อนะครับผมนายสัญญาทองนอกจากสภาประชาชน เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นวิธีคิดที่ดีหมดนะครับแต่การที่ว่าเราจะไปเดิน นำคนไปที่ศาลากลางเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะควรคำนึงถึงว่าตอนนี้เนี่ย ในรัศมีรอบฟาร์มหมูทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเดินที่ศาลากลางเนี่ยควรจะมีตัวแทนทุกหมู่บ้านแล้วควรจะมีป้ายของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านด้วยรวมทั้งวัดรวมทั้งโรงเรียนที่ไปนะครับเราควรจะมีป้ายเราเราไปประท้วงเพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเราไม่ต้องการสิ่งนั้นเพราะงั้นนะครับวิธีการที่จะรวมพลเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนว่าเราจะได้คนประมาณโดยเท่าไหร่ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยไปประชาสัมพันธ์กันเองผู้นำชุมชนไปคุยกันในหมู่บ้าน อาจจะเสียงตามสายหรือว่าอาจจะหาวิธีคุยชุมชนกันในหมู่บ้านว่าเราแต่ละหมู่บ้านถ้าเกิดจะไปวันที่เท่านั้นเท่านี้เท่าไหร่แต่ถ้าไปเหมือนท่านสุรพลว่าวันตลาดนัดก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นก็รับทราบ ไอ้วันไหนไม่สำคัญสำคัญที่สุดว่า ในรอบฟาร์มหมูเนี่ยมีในตำบลในอำเภอภูกามยาวเนี่ยเรามีกี่หมู่บ้านที่เราต่อต้านฟาร์มหมูเนี่ยหรือจะเป็นทุกหมู่บ้านก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดคือคนที่เดือดร้อนจริงณวันนี้ก็คือ รอบฟาร์มทุกที่นะครับควรจะมีป้ายของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล นะครับเพื่อยืนยันว่าไม่ใช่ว่ามีหมู่บ้านเดียวเหมือนกับนายกเขาประชาคมหมู่บ้านสองหมู่บ้านมันก็จบแล้วเพราะงั้นเราจะไม่ทำอย่างนั้นเพื่อให้เขาว่าเราทีหลังได้นะครับเราควรจะมีป้ายตัวแทนของทุกหมู่บ้านในรอบตรงนี้แม้กระทั่งโรงเรียนก็ควรจะมีวัดทุกวัดก็ควรจะมี ว่าเราไม่ต้องการฟาร์มหมูนะครับผมก็ขอแนะนำตรงนี้นะครับส่วนเรื่องที่จะแจ้งความหรืออะไรนั้นก็ปรึกษาทนายอย่าคิดเองเออเองนะครับปรึกษาทนายปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมายนะครับ ราชการก็คงไม่ว่าอะไรถ้าเราเดือดร้อนจริงเรามีเหตุและมีผลเราไม่ได้ว่า ไม่พอใจใครหรือว่าไม่ใช่เป็นเครื่องมือของนักการเมืองคนไหนเพราะงั้นในที่นี้เราไม่มีนักการเมือง ใครจะเป็นนักการเมืองเราไม่ว่าแต่ตอนนี้เรามาทำเพื่อชุมชนทุกคนเป็นจิตอาสามาทำเพื่อปกป้อง ปัญหาที่จะเกิดมาในอนาคตนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆที่ที่ทุกคนพูดมาแล้วในครอบคลุมหมดแล้วนะครับเพราะงั้นวิธีการที่จะนำคนไปเนี่ยเยอะเท่าไหร่ดีเท่านั้นนะครับอย่าน้อยน้อยไม่มีพลังนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งทำนะครับนัดทุกชุมชนทุกหมู่บ้านให้พร้อมก่อน อย่าลืมนะครับว่าป้ายทุกหมู่บ้านต้องมี ทุกตำบลต้องมียืนยันตัวตนอย่าไปกลัวครับใครทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะเราเดือดร้อนจริงเรามีเหตุและผลมีตัวอย่างมี สถานที่ให้เราก็มองเราไม่ได้ไปรังแก เราไม่ได้ไปต่อต้านแบบไม่ให้เขามาลงทุนไม่ใช่ แต่คุณทำถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าทำสิ่งดีๆไม่เป็นไรนะอนาคตฟาร์มหมูอาจจะเป็นโซล่าฟาร์มก็ได้นะอาจจะแปลเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่มีกลิ่นนะครับ ผมก็ขอแนะนำตรงนี้นะครับ เพราะว่าในฐานะ ที่ฟังพูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็พูดก็มีวิธีคิดที่ดีหมดนะครับ แต่ว่าการที่จะดีที่สุดก็คือ ต้องเอาคนไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่าน้อยๆน้อยๆหลอมแหลมเขาไม่สนใจหรอกครับ นะครับ เอาเยอะๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีคนเยอะท่านก็ไปคุยกันในชุมชนของท่านก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็ป้ายหมู่บ้านทุกหมู่บ้านครับ ป้ายโรงเรียนทุกโรงเรียน ป้ายวัดทุกวัดควรจะมีให้เด็กถือก็ได้ฮะ เราไม่จำเป็นต้องถือเองก็ได้นะครับครับ ขอบคุณมากครับ